สวัสดีครับขอนำทุกท่านเข้ารับชมการรายงานสถานการณ์ข่าวท้องถิ่นประจำวันจากสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสสระบุรีครบทั้งสี่เขตเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเขตเลือกตั้งที่สามคุณวัชรพงศ์คูวิจิตรสุวรรณจากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัยนะครับซึ่งขณะนี้ก็เป็นอันว่าจังหวัดสระบุรีได้มีการประกาศรับรองครบทั้งสี่เขตเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้ทันในการเปิดประชุมสภา ในเร็วๆนี้นะครับ ข่าวต่อมาครับในการประชุมข้าราชการหัวหน้าส่วนงานราชการและคณะกรรมการจังหวัดสระบุรีประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็มีวาระการประชุมที่สำคัญอย่างเช่นการ สรุปผลการดำเนินงานด้านของการเฝ้าระวังป้องกัน วัณโรคและก็ไข้เลือดออกซึ่งปัจจุบันพบว่ามีแนวโน้มสถานการณ์สถิติสูงขึ้นนะครับซึ่งได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานสาธารณสุขนั้นเร่งไปดำเนินการ ตรวจรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้ป่วยนะครับแล้วก็เฝ้าระวังแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแนะนำหัวหน้าส่วนงานราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในจังหวัดสระบุรีครับ สำหรับวาระการประชุมที่สำคัญของคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจ ประจำเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีวาระการประชุมที่สำคัญและมีการรายงานถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในจังหวัดสระบุรีที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเช่นเดียวกับสถานการณ์การเกิดโรควัณโรค โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีได้รายงานว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมมีรายงานผู้ป่วยพบโรควัณโรคจำนวน สี่ร้อยสี่ รายซึ่งคิดเป็นอัตราป่วย หกสิบห้าจุดแปดสาม ต่อแสนประชากรแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต ซึ่งในจำนวนผู้ป่วยดังกล่าวนั้นสูงกว่าค่ามัธยฐาน สองจุดหก เท่าและมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังอยู่ที่อำเภอหนองแคบ้านหมอพระพุทธบาทอำเภอแก่งคอยวิหารแดงดอนพุธและอำเภอวังม่วง การเกิดโรคไข้เลือดออกของจังหวัดสระบุรีตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันซึ่งทางด้านสำนักงานสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขอความร่วมมือ ไปยังสถานศึกษาหน่วยงานต่างๆรวมถึงบ้านเรือนประชาชนให้ร่วมกันเฝ้าระวังและกำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยุงลายที่เป็นพาหะของไข้เลือดออก เช่นเดียวกับสถานการณ์ของวัณโรคด้วยปัจจุบันนี้พบว่าพบผู้ป่วยขึ้นทะเบียนทุกประเภทจำนวน หกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ซึ่งเป็นผู้ป่วยวัณโรคในระยะแพร่เชื้อจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย พบมากที่สุดที่อำเภอเมืองสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทอำเภอหนองแค อำเภอแก่งคอยอำเภอวิหารแดงอำเภอมวกเหล็กอำเภอหนองแซงอำเภอวังม่วง นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการสรุปผลการดำเนินงานการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวของจังหวัดสระบุรี ซึ่งตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนายจ้างในจังหวัดสระบุรีแจ้งความประสงค์ที่จะขอเพิ่มแรงงานต่างด้าวจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย และในจังหวัดสระบุรีขณะนี้มีแรงงานต่างด้าวมากกว่า แปดพันสี่ร้อยสิบแปด คน เป็นสัญชาติพม่าจำนวน สามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คน กัมพูชา สามพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน และจากประเทศลาวจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสาม คน โดยกิจการที่มีการขอยื่นรับใบอนุญาตสำหรับแรงงานต่างด้าวมากที่สุดได้แก่กิจการทางการเกษตรและปศุสัตว์ รองลงมาเป็นกิจการการก่อสร้าง การผลิตและจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง กิจการการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม และกิจการรับใช้ในบ้าน สำหรับอำเภอที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากที่สุดได้แก่อำเภอหนองแค รองลงมาคืออำเภอเมืองสระบุรี อำเภอมวกเหล็ก อำเภอพระพุทธบาท อำเภอแก่งคอย โดยแรงงานต่างด้าวจากประเทศพม่านั้นยังคงสูงมากที่สุดในจังหวัดสระบุรี และในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ได้ให้หัวหน้าหน่วยงานราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในจังหวัดสระบุรี อย่างเช่นนายวีระวัชรกรโยธิน ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสระบุรี
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับปฏิบัติงานที่ที่ศูนย์วิจัยที่สระบุรีนะครับก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาปฏิบัติงานที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็จะพยายามทำงานให้เต็มที่นะครับแล้วก็ถ้าหัวหน้าส่วนท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการประมงหรือจะให้ทางศูนย์วิจัยเนี่ยได้ช่วยเหลือนะครับทางศูนย์วิจัยก็ยินดี
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สระบุรีครับย้ายย้ายขอเชิญท่านวิมลชัยวัฒน์ครับ
ย้ายมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็ยินดีน้อมรับคำแนะนำจากทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ
ท่านสหกรณ์จังหวัดสระบุรีครับขอเชิญท่านประยูรอินสกุลครับ
อินสกุล นะครับตำแหน่งสหกรณ์จังหวัดสระบุรีนะครับได้ ย้ายมาจาก จังหวัดชัยนาทนะครับก็ยินดีที่จะได้ทำงานนะครับร่วมกับท่าน ผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าและก็พี่ๆหัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ย้ายเข้ามาร่วมทำงานกับเราใหม่เลย หรือทางผู้บริหารท้องถิ่นที่ท่านได้รับเลือกตั้ง เข้ามาใหม่แม้แต่ท่านเคยดำรงตำแหน่งมาแล้วแต่ท่านได้รับเลือกตั้งพวกเราทำงานดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนก็หวังว่า ท่านจะมีความสุขตามอัตภาพบุรี ก็เท่าที่ ฟังคนที่เขาอยู่หลายท่านก็อยู่แล้วก็วนเวียนกลับไปกลับมาก็แสดงว่าสลับ